เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า สัตว์โลกนี้ถึงความลำบากหนอ ย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุติและย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชราและมรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชราและมรณะนี้จะปรากฏขึ้นได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ชราและมรณะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อชาตินั่นแลมีอยู่ชราและมรณะจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ชาติจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อภพนั่นแหละมีอยู่ชาติจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ภพจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่ออุปทานนั่นแหละมีอยู่ภพจึงมี เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่อุปทานจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อตัณหานั่นแหละมีอยู่อุปทานจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ตัณหาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนานั่นแหละมีอยู่ตัณหาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่เวทนาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อผัสสะนั่นแหละมีอยู่เวทนาจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ ผัสสะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อสลายตนะนั่นแหละมีอยู่ ผัสสะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ สลายตนะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่ สลายตนะจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ นามรูปจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ นามรูปจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ วิญญาณจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่ วิญญาณจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับมา ไม่ไปพ้นจากนามรูปได้เลย เหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกจึงเกิดบ้าง จึงแก่บ้าง จึงตายบ้าง จึงจุติบ้าง จึงอุบัติบ้าง กล่าวคือ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ความเกิดขึ้นพร้อม ความเกิดขึ้นพร้อม ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ชราและมรณะจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ชราและมรณะจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อชาตินั่นแหละไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชราและมรณะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ชาติจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ชาติจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อภพนั่นแหละไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ภพจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ภพจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่ออุปทานนั่นแหละไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ อุปทานจึงไม่มี เพราะอะไรดับ อุปทานจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อตัณหานั่นแหละไม่มี อุปทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ตัณหาจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนานั่นแหละไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ เวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรดับ เวทนาจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อผัสสะนั่นแหละไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรดับผัสสะจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อสลายตนะนั่นแหละไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรดับสลายตนะจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรดับนามรูปจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณนั่นแหละไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะอะไรดับวิญญาณจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า หนทางเพื่อการตรัสรู้นี้เราได้บรรลุแล้ว ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ความดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษ เมื่อเที่ยวไปในป่าทึบ ได้พบรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์ในกาลก่อนเคยใช้เดินทางแล้ว เขาจึงเดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนคร อันเป็นราชธานีโบราณ ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายในกาลก่อนเคยอยู่อาศัยมา เป็นที่สมบูรณ์ด้วยสวน ป่าไม้ สระโบกขรณี ซากกำแพงล้อม ล้วนน่ารื่นรม ภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้น บุรุษคนนั้น จึงเข้าไปกราบทูลแก่พระราชา หรือแก่มหาอมาตย์ของพระราชาว่า ขอเดชะ ขอพระองค์จงทรงทราบเถิด ข้าพระพุทธเจ้าเมื่อเที่ยวไปในป่าทึบ ได้พบรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์ในกาลก่อนเคยใช้เดินทางแล้ว เขาจึงเดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนคร อันเป็นราชธานีโบราณ ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายในกาลก่อนเคยอยู่อาศัยมา เป็นที่สมบูรณ์ด้วยสวน ป่าไม้ สระโบกขรณี ซากกำแพงล้อม ล้วนน่ารื่นรม ขอพระองค์จงปรับปรุงที่นั้นให้เป็นพระนครเถิดพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้น พระราชาหรือมหาอมาตย์ของพระราชา จึงปรับปรุงสถานที่นั้นขึ้นเป็นนคร สมัยต่อมา นครนั้นได้กลายเป็นนครที่มั่งคั่งและรุ่งเรือง มีประชาชนเป็นอันมาก เกลื่อนกล่นด้วยมนุษย์ และเป็นนครที่ถึงแล้ว ซึ่งความเจริญไพบูลย์นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เราได้พบรอยทาง ซึ่งเป็นหนทางเก่า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ก็รอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้วนั้นเป็นอย่างไร คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้นั่นเอง กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี้แหละรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้ว เรานั้นก็ได้ดำเนินแล้วไปตามหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งชราและมรณะ เหตุเกิดขึ้นแห่งชราและมรณะ ความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะ และได้รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะ เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งชาติ เหตุเกิดขึ้นแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชาติ และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งภพ เหตุเกิดขึ้นแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งภพ และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งอุปาทาน เหตุเกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งตัณหา เหตุเกิดขึ้นแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งตัณหา และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งเวทนา เหตุเกิดขึ้นแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งเวทนา และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งผัสสะ เหตุเกิดขึ้นแห่งผัสสะ ความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งสลายตนะ เหตุเกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งนามรูป เหตุเกิดขึ้นแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งนามรูป และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งวิญญาณ เหตุเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ และได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งสังขารทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งสังขาร ความดับไม่เหลือแห่งสังขาร และได้รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ภิกขุทั้งหลาย ครั้นได้รู้ชัดซึ่งหนทางนั้นแล้ว เราจึงได้บอกแก่พวกภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย พรหมจรรย์ของเราจึงได้ตั้งมั่นและรุ่งเรือง แผ่ไพศาล เป็นที่รู้ของชนอันมาก เป็นปึกแผ่นแน่นหนา จนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ประกาศได้เป็นอย่างดี ดังนี้